คลิป การแสดงสด แล้วก็ยังเป็นการ พาดพิง เกี่ยวกับสถาบัน บ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับการเมือง แล้วก็ตัวที่สองนะครับกรณีคุณ ก้องห้วยราช ห้วยไร่ ตามคลิป ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ กรณีที่ ได้มีผู้มีชื่อเสียง หรือว่านักร้อง นักร้องเพลงนะครับ อยู่ประมาณจำนวนสองท่าน ที่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทางด้านการเมือง แล้วนำไปสู่ ความสับสน ความไม่เข้าใจ ของพี่น้องประชาชน อาจจะถามว่าทำไมผมผมจึงจ้อง อยู่ในเรื่องของนักร้องหรือผู้ที่มีชื่อเสียง ประเด็นก็คือว่า กรณีของพี่มีชื่อเสียงหรือนักร้องหรือใครก็ตาม ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองนั้น และไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือ นำเกี่ยวกับสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้อง และไม่ถูกต้องตามกระบวนการ ตามกฎหมาย ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความเสียหายเกิดขึ้น วันนี้ผมไม่ได้ มาแจ้งความนะครับแต่ผมมาร้อง เพื่อให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง โปรดพิจารณาตามเอกสารที่ผมนำมายื่น ไม่ว่าในเรื่องของคลิป เสียงที่ผมนำนำมาประกอบ ไม่ว่าในเรื่องของคำพูด สิ่งที่ผมกราบเรียนถามก็คือว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง สู้ไม่ได้เอะอะก็ยุบสภา สู้ไม่ได้เอะอะก็ตัด ออกไปจากการเป็นสสหรือ หมามันยังรู้ว่า พวกมึงโกง ถ้าผมถามก็คือว่า ผู้พูด กำลังพูดถึงการเมืองของประเทศไหนครับ คุณพูดถึงการเมืองของประเทศไทย หรือพูดถึงการเมืองของประเทศไหนในโลกใบนี้ หรือกรณีคลิป ที่มีการแอบอ้าง ถึงสถาบันว่า สมาชิกวุฒิสภา สส เป็นส่วนหนึ่ง ของสถาบัน ซึ่งโดยความเป็นจริง สถาบันไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง กับสสหรือสว เพราะสสก็มาจากการเลือกตั้งโดยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ สวก็มามามาจากการสรรหา แม้จะไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากการสรรหา ของผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการอ้างอิงเข้ามาประกอบ แล้วการอ้างอิงนั้นเป็นการอ้างอิงของผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่พี่น้องประชาชนให้ความเชื่อถือ ก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ของพี่น้องประชาชนในภาพกว้างโดยมุมกว้าง และถ้านำลงไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นการกระทำ ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดสับสนวุ่นวาย เกี่ยวกับทางด้านการเมือง ก็อาจจะมีความผิดทางด้านพรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นไปได้แต่ที่ผมกราบเรียนว่า ผมมาเรียนเรียกร้องทางผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กับสิ่งที่ผมกราบเรียน สองประเด็น และประเด็นต่อมาที่ผมขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่า ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น ที่เลยเถิด ที่เจาะจง เข้าไปไม่ว่าในส่วนของสวในว่าของสมาชิก ไม่ว่าครอบครัวหรือไม่ว่าในเรื่องของธุรกิจ หรือไม่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆลูกชายของท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็โดนบูลลี่ โดนกระทำการ ที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ทั้งทั้งที่ ฝ่ายที่กระทำเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้ผมนำมาเพื่อที่จะประกอบ ให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายในการตักเตือนในการปราม หรือเรียกมาสอบประเด็นหนึ่งประเด็นใดตามความเหมาะสมแต่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีเจตนาที่จะ ร้องเพื่อดำเนินคดีแก่ผู้หนึ่งผู้ใดแต่ร้องเพื่อสอบหรือปรามในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง ในสังคมการเมืองของประเทศไทยขณะนี้ที่มีความสับสนวุ่นวายอยู่ จึงกราบเรียนโดยเบื้องต้นในสามประเด็นนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของนักร้องทั้งสองท่านไม่ว่าในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น อีกประเด็นหนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียน ไปถึง ในวันพรุ่งนี้และผมร่างเอกสารไว้เรียบร้อยหมดแล้ว กรณี การเสนอ เพื่อ เลือกตั้งนายพิธา เป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง แต่ผมกำลังมองว่าการเสนอในครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น กับที่จะอาจจะมีการเสนออีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า ในวันพรุ่งนี้นั้น ผู้เสนอ ผู้รับรอง กำลังกระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พระรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บัญญัติไว้ชัดเจนว่าการจะเสนอบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก และไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม วันนี้ผมเลยถือโอกาสนี้เรียกร้องไปยัง ฝ่ายที่จะเสนอ ไม่ว่าพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล และพรรคร่วมทั้งแปดพรรค ถ้าพรุ่งนี้ มีการเสนอ นายกพิธา โหวตเป็นนายกรัฐมนตรี ผมถือว่าการกระทำนั้นเจตนากระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ และฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจริยธรรมร้ายแรงว่าด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งเก้า ผมจะยื่นเพื่อปปช.ตรวจสอบการกระทำการเสนอชื่อ ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมทั้งแปดพรรคเพื่อปปช.วินิจฉัยในทันที เหตุผลเพราะอะไรครับ ถ้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยหรือน้องๆสื่อมวลชนจำได้ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่ผ่านมา สองเดือนที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ประกาศรับรองสสทั้ง ห้าร้อย คน โดยที่บางคนยังมีคำร้องติดอยู่ไม่ต่ำกว่า สอง หรือ สาม คดี ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเอ็ด คนที่เป็นสสอยู่ในปัจจุบัน แต่กกต.ก็รับรอง และวันนี้กกต.ที่รับรองให้สสทั้ง ห้าร้อย คนนั้นก็มาใช้หน้าที่ของตัวเองที่กกต.รับรอง ทั้ง ห้าร้อย คนมาเสนอ เพื่อเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ตามไปตามรับตามไปตามรับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสอง และมาตราหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอีก เพราะ เมื่อวันที่สิบสอง กรกฎาคมก่อนการโหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งได้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของ พิธาลิ้มเจริญนั้นรัฐนั้น หมด หรือ สมาชิกภาพของพิธาสิ้นสุดไปตามรัฐธรรมนูญ ตามที่กกต.ร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว และโดยเฉพาะมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่มีการเสนอ พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและขัดและฝ่าฝืนต่อจริยธรรมผมจึงเรียกร้องไปว่าผมยื่นเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ยื่นเพราะผมถือว่าครั้งที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการที่ สามารถพึงกระทำได้ แต่ถ้าครั้งที่สองผมถือว่าพรรคการเมืองทั้งแปดพรรค มีเจตนากระทำการจงใจ ขัดต่อรัฐธรรมนูญ และฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงทั้งแปดพรรคจะต้องรับผิดชอบในการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ถ้ามีการเสนอนี่คือประเด็นที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นทั้งสองกรณีครับ
คุณคุณสนธิญาครับผมขอเรื่องเรื่องที่มาวันนี้มาแจ้งความก่อนที่สองคนเนี่ยสองคนนี้เป็นใครบ้างฮะแล้วการที่เขากระทำเป็นเหตุการณ์เมื่อไหร่ยังไงฮะ
วัน วันนี้ไม่ได้แจ้งความนะครับที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นว่า
อ่ะ ใครครับเป็นใครบ้าง
วันนี้ผมมาร้องเพื่อให้มีการตรวจสอบ ข้อเท็จจริง ประเด็นที่หนึ่งก็คือที่เป็นนักร้องอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องอขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณก้องห้วยไร่ห้วยไร่ และท่านที่สองก็คือ คุณแอดคาราบาว ที่มีคลิป แต่กราบเรียนว่าผมร้องเพื่อให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปที่ มีการพูดนั้น เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งวันหรือสองวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงและกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กรณีที่ผมร้องหรือให้ตรวจสอบผู้มีชื่อเสียงนั้นเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการเชื่อถือ จากพี่น้องประชาชนหรือมีอิทธิพลทางด้านความคิด เพราะฉะนั้นคุณพูดหรือคุณทำอะไรก็ตามถ้าไม่เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายหรือขัดต่อกฎหมายหรืออะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกระบวนการ ของระบอบประชาธิปไตย เป็นการกระทำและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนำไปสู่นำลงไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะมีความผิดในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
คุณสนธิยาครับ
แต่ผมผมไม่ได้แจ้งความนะครับ
ขอขออนุญาตแทรกนิดเดียวครับตกลงที่เรามาร้องสองคนเนี่ยเราไม่รู้ด้วยเหรอครับว่าเขาพูดวันไหนเมื่อไหร่ยังไงอะฮะ
รู้ครับผมมีรายละเอียดเรียบร้อยแต่รายละเอียดนั้น
พูดวันไหน
จะขออนุญาตให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับเป็นผู้ดำเนินการ ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
และเนื้อหานี่มีการพาดพิงสวหรือว่าในส่วนไหนยังไงกี่คนบ้าง
เนื้อหาที่ทั้งสองท่านพูด ท่านที่หนึ่งพูดในมุมกว้างในภาพกว้างในเรื่องของ การปกครองในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยในเรื่องของ ที่มาของสสในเรื่องของการยุบพรรคหรือในเรื่องของอะไรก็ตามที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงตามระบอบประชาธิปไตย ท่านที่สอง ในเรื่องของการที่นำเอาระบบสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้อง อาจจะ มีความเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดใดอย่างไรก็อยู่ที่ทางเจ้าที่ตำรวจ สอบสวนกลางเพื่อโปรดกรุณาพิจารณาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปทำไมผมร้องที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง เพราะว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางสามารถดำเนินการตรวจสอบหรือสอบสวนได้ทั่วประเทศครับ
มันมีข้อหนึ่งที่บอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้
ถูกต้องครับโดยรัฐธรรมนูญโดยผมเอง ผมก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ข้าราชการ วิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง หรือวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี แต่การวิพากษ์วิจารณ์นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย ในหลายประเด็นที่ผมถูกฟ้องอยู่ตอนนี้เจ็ดคดี ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะของพลเมืองคนไทยที่อยู่บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญ และในการผมวิจารณ์ทุกครั้งผมก็อ้างรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ผมอ้างรัฐธรรมนูญในฉบับปี สองห้าหกศูนย์ ในทุกมาตราที่ให้สิทธิ์และเสรีภาพของพี่น้องประชาชน แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในรัฐธรรมนูญก็มีการเขียนในเรื่องของถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไปรุกล้ำ ในเรื่องของเสรีภาพของบุคคลอื่นแล้วทำให้เกิดความเสียหายหรือเป็นการด่าหรือบูลลี่หรือนำความไม่จริงหรือเท็จ และไปใส่ร้ายบุคคลอื่นบุคคลรอบข้างครอบครัวหรือธุรกิจหรืออะไรก็ตามของสมาชิกวุฒิสภาหรือใครก็ตาม ที่ทำให้เกิดความเสียหายก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของคดีนั้นไป
อะไรที่คุณสนธยาบอกว่าเป็นไม่เป็นความจริงในการพูดของนาย
หลายเรื่องครับซึ่งเรื่องเหล่านั้น จะสามารถพิสูจน์กันในเรื่องของหนึ่งการแจ้งความในขั้นของเจ้าที่ตำรวจ สองเมื่อเข้าสู่กระบวนการเจ้าที่ตำรวจก็นำไปสู่กระบวนการศาลเพราะฉะนั้นจริงหรือไม่จริงหรือคุณจะสุจริตหรือไม่สุจริตก็อยู่ในการสืบสวนสอบสวนและนำไปสู่การพิจารณากันในศาลอีกทีหนึ่ง ไม่มีใครชี้ได้
แต่ความเห็นของคุณสนธิญาอะไรที่บอกว่าไม่จริงเรื่องของโกง
หลายเรื่องครับที่พูดมาแล้วหลายเรื่องไม่ว่าเรื่องที่ไปใส่ร้ายในเรื่องเกี่ยวกับ การไปบอกว่า ระบบการเมือง เช่น ถ้าสสคนไหนไม่ถูกใจ ก็ไล่ออกจากสสซึ่งความจริงก็ทำไม่ได้ ความจริงก็ทำไม่ได้ หรือในกรณีที่บอกว่าในกรณีการจะยุบพรรคการเมืองไม่พอใจและจะยุบพรรคโดยความเป็นจริงก็ไม่สามารถทำได้ถ้าพรรคการเมืองเหล่านั้นไม่กระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการพูดประเด็นหนึ่งประเด็นใดก็ตามและพูดออกไปโดยที่ไม่มีหลักการไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานเข้ามาประกอบนั่นก็คือการพูดที่ไม่จริง และนำความเท็จลงไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์และสามารถฟ้องร้องตามกระบวนการกฎหมายได้ด้วย
แต่คนที่เอาคลิปไปลงเป็นประชาชนทั่วไปไหมที่ถ่ายมา
คนเอาคลิปไปลงเป็นประชาชนทั่วไปแต่บุคคลที่เป็นเจ้าของคลิปก็ต้องออกมาอธิบายให้ชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นตัวเองพูดหรือไม่พูดใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าลงไปแล้วก็ถือว่า ไม่มีการปฏิเสธหรืออะไรก็ตามก็ถือว่ายอมรับในประเด็นนั้น อย่างของผมที่ผมโดนฟ้องไปทั้งหมดกี่คดี บางครั้งผมก็ไม่ได้แถลงข่าว แต่มีอีกส่วนหนึ่งนำไปสู่ลงในสื่อสารมวลชน ผมก็ต้องรับผิดชอบและนำไปสู่การแถลงในศาล เพื่อสู้ต่อสู้กัน นะครับเพราะฉะนั้นการจะอ้างในเรื่องของเสรีภาพหรือสิทธิหรือเสรีภาพและไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั่นคือการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายและไปอ้างเสรีภาพเหล่านั้นว่าเป็นสิทธิเสรีภาพสามารถทำได้โดยตามรัฐธรรมนูญบัญญัตินั้นไม่สามารถจะทำได้ครับ ผมร้องในนามส่วนบุคคล อ๋อถ้าถ้าผมรับงานใครมาผมก็คงไม่โดนแจ้งความถึงเจ็ดคดีนะครับ ผมอยู่ในศาลตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดคดีและผมเรียกร้องไปด้วยนะครับว่าขอให้พี่น้องประชาชน อย่าไปเชื่อทนายความให้มากนะ เพราะทนายความบางคนก็บอกว่า ร้องไปเดี๋ยว ผมจะเป็นทนายความให้ผมจะช่วยเหลือ แต่เมื่อเวลาขึ้นศาลจริงๆระยะเวลาในการขึ้นศาลไม่ใช่วันสองวันนะครับ มันมีอยู่สามศาลนะครับ ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาท่านจะมีค่าใช้จ่าย ท่านจะถูกฟ้อง เรียกค่าเสียหายสารพัดที่จะตามมา เพราะฉะนั้นวันนี้ พี่น้องประชาชนหรือน้องๆฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามในการกระทำการพูดหรืออะไรก็ตามให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ความถูกต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็จะทำให้ท่านเนี่ย ปกป้องรักษาตัวเองได้ดีที่สุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านโดนกฎหมายไปแล้ว อย่าไปเชื่อใครว่าจะช่วยท่านได้ และท่านก็เห็นนะครับว่าไม่ว่าฝ่ายเสื้อแดงที่ผ่านมาฝ่ายนปชที่ผ่านมา หรือฝ่ายกปปส ก็ยังติดคุกกันอยู่ตั้งหลายคน ในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น และผมเองก็ยังถูกดำเนินการอยู่หลายคดี จึงมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนน้องๆบุคคลทั่วไปได้สำนึกในเรื่องของการเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง จึงเป็นที่มาของการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหล่านี้ครับ ผมร้องตรวจสอบข้อเท็จจริง การจะฟ้องผมก็ต้องฟ้องว่าผมทำให้เสียหายตรงไหน ไม่กลัวครับเพราะผมโดนมาแล้วเจ็ดคดี ตอนนี้ยังอยู่ในศาล และที่ผมกราบเรียนถามเองครับว่า สิ่งที่ท่านพูด ทั้งหมดอะ ในเรื่องการเมืองอะมันเกิดขึ้นในประเทศไทย หรือเกิดขึ้นประเทศไหน ที่คุณพูด ถ้าคุณบอกว่าโอเคไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศนี้นะ คุณก็ต้องบอกให้ได้ว่าเกิดขึ้นประเทศไหน แล้วคุณทำไมต้องพูดแบบนั้น
คุณคุณสนธิยามีคนเขาถามมาว่า คุณสนธิยาหิวแสงเหรอ
ฮะ
มีคนถามมาว่าคุณสนธิยาหิวแสง
อ๋อผมไม่จำเป็นต้องหิวแสงครับ เพราะผมมีคนรู้จักอยู่เยอะอยู่แล้ว และในส่วนของตัวผมนะครับผมทำอย่างนี้มาแล้วปีนี้เป็นปีที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมร้องกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ ที่บุกบ้านพลเอกเปรม ติดคุกไปแล้วครับ ร้องมาแล้วครับสิบเจ็ดปีเลยครับ
คน เขามีความเห็นต่างกับคุณสนธิยาก็แสดงออกไม่ได้เลย
ก็เรื่องของเขาอะครับที่ผมบอกนะครับว่าเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นความคิดเห็นต่างเหมือนหรือไม่เหมือนกับผมสามารถกระทำได้โดยเสรีภาพอยู่แล้ว แต่ถ้ามาด่าผมมาว่าผมและผมเสียหาย ผมก็แจ้งความครับ และผมก็ฟ้องไปหลายคนแล้วอยู่แล้วด้วยและขณะนี้ผมก็ฟ้อง ลูกของนายกรัฐมนตรีอยู่สองคดี ขึ้นศาลไปแล้ว และกำลังจะขึ้นศาลอีกเดือนหน้าสองคดี ก็ฟ้องครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ลูกของนายกรัฐมนตรีครับ ผมฟ้องไปแล้วครับและขึ้นศาลอยู่ ขึ้นไปสองรอบแล้ว
ย้อนย้อนไปที่เสนอชื่อคุณพิธาแล้วจะมีความผิดวันที่สิบเก้าเนี่ยครับ
ของคุณพิธาก็คือ
ทำไมไม่ผิดตั้งแต่วันที่สิบสาม เพราะว่ากกตประกาศวันที่สิบสองและสิบสามมีโหวตเลือกนายกแบบนี้ก็ผิดอย่างนี้ผิดทั้งคู่ครับ
โดย ประประเด็นแรกนะฮะ หนึ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคน กกตรับรองเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกหกจริงไหมฮะ ทั้งทั้งที่ มี คำร้องอยู่ว่าทำผิดกฎหมายผิดกฎหมายหรือไม่ผิด รับรองก่อนสอยทีหลัง ก็มาปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มาเสนอเลือก นายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสอง และตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า แต่ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้าก็บัญญัติไว้ชัดเจนว่าการเสนอชื่อ ของนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม เก้าสิบแปดวงเล็บสามมีปัญหาเพราะ กกต.
ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คุณสมบัติของคุณพิธาว่า หมด สมาชิกภาพไปแล้วก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น การยื่น บุคคล ให้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่กกต.ซึ่งเป็นผู้รับรองสิทธิคนที่เป็นสส และคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นกกต.บอกว่าหมดสิ้นสมาชิกภาพไปแล้วและยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็เท่ากับว่ายื่นบุคคลที่ ขาดสมาชิกภาพไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ นะครับเพราะฉะนั้นให้ไปดูรัฐธรรมนูญ ให้ชัดเจนในการเสนอเพราะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสสทั้งห้าร้อยคนอยู่ในขณะนี้นั้นมาจากกกต.รับรอง ทั้งทั้งที่มีเรื่องร้องเรียนอยู่เยอะแยะไปหมดเหมือนกับคุณพิธาที่โดนร้องเรียนแล้วส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นขัดหรือไม่ขัด ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัย แต่ผมเห็นว่าคุณสมบัติโดยเบื้องต้นกกต.ซึ่งเป็นผู้รับรองว่าคนไหนจะเป็นนายกได้ก็ต้องเป็นไปตามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบแปด ตกไปแล้วอ่ะ ขัดไปแล้วอ่ะ
แบบนี้วันที่สิบสามนี่ผิดไหมครับพรรคเพื่อไทยผิดไหมที่จะเสนอ
โดยความเป็นจริงวันที่สิบสามเป็นการเสนอที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนจริยธรรมไปแล้ว ถ้าเห็นได้ มีข่าวเล็กๆอยู่ว่า กรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยเองหรือกรรมการบริหารของหลายพรรค ก็ไม่ค่อยสบายใจกับประเด็นนี้ว่ามันจะขัดหรือไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่ผมกราบเรียนนะครับว่าสิบสามผ่านมาผมไม่ยื่น แต่ถ้าวันสิบเก้าพรุ่งนี้ยื่นให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกผมจะขออนุญาตใช้สิทธิ์ยื่น ศาลรัฐธรรมนูญนะครับยื่นศาลรัฐธรรมนูญเออผมจะยื่นปปช เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติตามมาตราสองสามสี่ของรัฐธรรมนูญการกระทำที่ ตั้งใจ ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ยื่นก็จบไปก็ถือว่าสิ่งที่ผ่านมาก็ขอกันกิน แต่ ที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นว่า หนังสือผม ครบถ้วนมาแล้วนะครับครบถ้วนมาแล้วตั้งแต่ ก่อนวันที่สิบสามแล้วพร้อมจะยื่นแล้ว ถึงปปชผมทำไว้เรียบร้อยแล้วแต่ในเมื่อพี่น้องประชาชน เห็นว่าคุณพิธา ยังมีโอกาสก็ก็ให้โอกาสกัน แต่ถ้า ยังยื่นวันที่สิบเก้าวันพรุ่งนี้อีกผมถือว่าเจตนาซ้ำสองชัดเจนในเรื่องของการที่จะ ทำกระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอีกทีหนึ่งนะครับ จึงกราบเรียนมาด้วยความเคารพทั้งหมดทั้งมวล ผมอาศัยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายทั้งหมดที่กระทำส่วนคนที่เสียหายจากที่ผมกระทำการหนึ่งประการใดก็สามารถฟ้องร้องผมได้ตามสิทธิเสรีภาพของท่านทุกคนเหมือนเช่นเคย ขอบพระคุณนะครับคุณน้อง
วันนี้มาเป็นคนธรรมดามีตำแหน่งท้ายชื่อไหมฮะเนี่ยตำแหน่ง
ผมไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับตอนนี้
เขาใส่เป็นอะไรที่ปรึกษา
ไม่ไอ้นั้นอดีตที่ผ่านมาผมสามารถใส่ได้อยู่แล้วเพราะผมทำอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้เป็นนะนะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะ
ไม่เอาตอนนี้ครับ มีตำแหน่งครับเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งครับ ที่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ นะครับ